มาพี่น้องที่เคารพครับมาเข้ามาครับวันนี้ อาจารย์กลับมาไลฟ์ให้พี่น้องได้ชมอีกแล้วนะครับดูง่ายๆเหรียญหัวโต วันนี้หัวข้อของเรานะครับก็คือดูง่ายๆเหรียญหัวโตนะฮะ ตามสไตล์ของอาจารย์นันนะครับมาแบ่งปันความรู้พี่น้องขอบคุณพี่น้องทั้ง15ท่านที่เข้ามานะครับเดี๋ยวรอพี่น้องของเราสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมาแบ่งปันความรู้ ในการไลฟ์นะครับ ดูง่ายๆเหรียญหัวโตนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะ ปีพ.ศ. 2501นะครับ2501นะครับขอบคุณทั้ง49ท่านนะ54ท่านขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันสักครู่หนึ่งรอพี่น้องของเราก่อน59ท่านขอบคุณนะครับ ทักทายพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับดูจากจังหวัดไหนภาพเสียงคมชัดไหมครับ63ท่านนะครับ เคาะหน้าจอปฏิสัมพันธ์กันนิดๆก็ได้นะครับเคาะหน้าจอ2ครั้งจะเป็นการปฏิสัมพันธ์กันส่งดอกกุหลาบ เพื่อ ส่งอะไรว่าเคาะหน้าจอหัวใจมันจะขึ้นนะ63ท่าน นะจะทำให้ปฏิสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นนะฮะพี่น้องครับ TikTok เป็น AI นะฮะบางครั้งไม่รู้นะครับว่าเราพูดคุยกันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กันนิดหน่อยขอบพระคุณมากครับ เอาละครับ50กว่าท่านก็ถือว่าโอเคสมควรแก่เวลาที่เราจะเริ่มแล้วกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้อง FC ของอาจารย์นันทุกๆท่านที่ชอบ สไตล์การเรียนรู้ของอาจารย์นันนะฮะวันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้ตามหลักการ5ข้อที่อาจารย์นันได้แบ่งปันไปในการดูเหรียญนะฮะ หลักการ5ข้อพี่น้องสามารถพิจารณาได้ ตลอด ไปเลยนะครับเหรียญประเภทไหนก็ได้หลักการ5ข้อนี้นะครับ นะก็คือ1ความเก่านะฮะ1ความเก่าต้องได้2ขอบเป็นขอบอะไรเราต้องเข้าใจนะครับ3นะครับก็คือลักษณะของ ตัวอักขระต่างๆตัวนูนต่างๆจะต้องตั้ง90องศากับพื้นหรือว่าต้องคม ต้องเป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมนะครับ ข้อที่4ก็คือพื้นต้องเรียบตึงเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดนะครับพื้นต้องเรียบตึง จากการปั๊มกระแทกข้อที่5ก็คือตำหนิพิมพ์ทรงตามสไตล์ของอาจารย์นันนะครับจะมาแบ่งปันพี่น้อง อันแรกครับเรามาดูความเก่าเหรียญหัวโตเนี่ยสร้างนะครับ ครั้งแรกปีพ.ศ. 2500แต่ว่าจะไม่มีกระไหล แต่ว่าสร้างปุ๊บแจกหมดนะครับหลวงปู่ทิมซึ่งเป็น ผู้ดำริสร้างนะครับเป็นเจ้าวาดตอนนั้นท่านก็ มีคนมารบเร้าให้ท่านสร้างอีกนะครับท่านก็เอาแม่พิมพ์นะ เอาแม่พิมพ์นะครับซึ่งเก็บไว้1ปีพี่น้องครับแม่พิมพ์เก็บไว้1ปีพี่น้องมาฟังเคล็ดลับนะครับ มันจะต้องมีลักษณะของสนิมขึ้นมีอะไรขึ้นนะครับ ก็มาปั๊มใหม่เป็นปีพ.ศ. 2501แต่ว่าแยกข้อแตกต่างก็คือมีการลงกระไหลเงินกระไหลทอง เพราะฉะนั้นแม่พิมพ์มาเก็บไว้ปุ๊บมันจะมีสนิมขึ้นพอมีสนิมขึ้นมีอะไรมาปั๊มมันก็จะมีลักษณะเป็นรู เป็นหลุมเป็นรูเป็นเม็ดเป็นหลุมเป็นรูเป็นร่องเป็นเม็ดเดี๋ยวจะพาพี่น้องส่องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับมันจะไม่เรียบตึง 100% แล้วมันจะเป็นหลุมเป็นรูเป็นเม็ดผดเล็กๆเพราะมันเกิดจากสนิมที่เก็บไว้ แม่พิมพ์ที่เก็บไว้เป็นเหล็ก1 ปีเอามาปั๊มนะฮะใช้แม่พิมพ์เดิมนะพี่น้องครับ แล้วก็ลงกระไหล นะกระไหลเงินกระไหลทองแล้วกระไหลของหลวงปู่ทวดปี 2501 นั้นจะเป็นกระไหลที่มีเอกลักษณ์ก็คือมันจะเหลือบเงินเหลือบทอง มันไม่เงินแบบเงินจ๋ามันไม่ทองทองจ๋าแต่มันจะเหลือบเงินเหลือบทอง นะฮะก็คือมีทั้งเหลือบของสีเงินสีทองด้วยเรามาดูกันครับสิ่งที่อาจารย์นันพูดไป นะเรามาส่องดูกันนะครับว่าให้พี่น้องได้เห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็นหลุม สำคัญตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะพื้นจะไม่เรียบตึงซะเลยนะครับจะมีลักษณะเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นแอ่งหลุมแอ่งเกิดจากอะไรเกิดจากสนิมที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ไงครับนี่ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับเหนือศีรษะจะมีลักษณะเม็ดผดลักษณะเป็นหลุมเป็นแอ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นหลุมเป็นแอ่งต่างๆเหล่านี้เห็นไหมพี่น้องที่เคารพครับ นี่ครับแล้วกระไหลที่มาลงเป็นกระไหลที่มีเหลือบทองเหลือบเงินเห็นไหมครับ มีเหลือบทองเหลือบเงิน คือมันจะไม่สีเงินนี่คือกระไหลเงินนะแต่ก็มีเหลือบทองเห็นไหม มีกระไหลเงินนะแต่ว่ามีเหลือบทองเห็นไหมครับเนื้อจริงๆจะเป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมครับนี่เนื้อใน เนี่ยเนื้อในเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเห็นไหมกระไหลเงินแต่ก็มีเหลือบทอง กระไหลเงินแต่ก็มีเหลือบทองเห็นไหมครับ อันนี้เราอยู่ในข้อแรกนะก็คือความเก่านะแต่ความเก่าของปู่ทวดปี 2500 เนี่ยมันมีความพิเศษ ก็คือพิเศษในเรื่องของบล็อกแม่พิมพ์ ที่มันจะเกิดหลุมเกิดเม็ดผด แล้วก็พิเศษในเรื่องของกระไหลเห็นไหมครับกระไหลมันจะเป็นเหลือบเงินเหลือบทองเห็นไหมพี่น้องที่เคารพครับ นี่ครับนี่หลุม ปรากฏหลุมได้นะครับปรากฏหลุมปรากฏลักษณะของเนี่ยครับ มีหลุมมีอะไรต่างๆที่เกิดมาจากบล็อกแม่พิมพ์นะพี่น้อง นี่คือเนื้อในจะเป็นทองแดงแล้วกระไหลเป็นเงินเหลือบทองเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือข้อแรกนะครับข้อแรกเราต้องดูให้เก่า ถ้าไม่เก่าก็เลิกคุย นะครับเพราะว่าปี 2500 มาถึงปัจจุบันเนี่ยมันอายุพอสมควรถ้าไม่เก่าก็เลิกคุยใช่ไหมครับพี่น้องครับอันที่สองก็คือขอบ นั้นเป็นขอบตัดโบราณนะครับปี 2500 เป็นขอบตัดโบราณขอบตัดโบราณเอกลักษณ์นะครับก็คืออะไรครับ จะมีความหยาบเห็นไหมครับจะมีความหยาบ จะมีความหยาบ แล้วก็จะเป็นการตัดขาดนะตัดขาดก็คือตัดขาดตัดขาดแต่ขอบตัดสมัยใหม่มันจะเป็นการตัดฉีกคือมันฉีกก่อนขาด นะขอบตัดสมัยใหม่จะเป็นฉีกก่อนขาดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฉีก ไม่ใช่แล้วนะครับถ้าเป็นขอบแล้วเป็นขอบตัดนะเหรียญหลวงหัวโตนะถ้าเป็นขอบฉีก ไม่ใช่แล้วนะพี่น้องครับมันต้องเป็นหยาบแล้วก็ตัดเต็มเห็นไหมตัดเต็มเห็นไหมพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกัน นี่ครับ ขอบตัดต้องเป็นขอบตัดโบราณก็คือมันจะหยาบเห็นไหมครับจะหยาบ หยาบแล้วก็ตัดเต็ม เห็นไหมครับเรามาลงกล้องกันนะพี่น้องครับ พี่น้องไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปตัดนะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจารย์รับเช่าหลวงปู่คงไหมครับไม่ได้รับครับอาจารย์แบ่งปันความรู้นะครับต้องขออภัยไม่ได้รับเช่าต้องขออภัยด้วยเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหม ต้องหยาบ นะขอบตัดโบราณปี 2500 ต้องหยาบรอยมันจะมีรอยหยาบแล้วเป็นการตัดเต็มคือมันไม่ฉีกก่อนขาดอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะตัดแบบพอดีขาดลงมาพอดีเลยเห็นไหมครับจะตัดขาดเห็นไหมพี่น้องที่เคารพ นี่ครับ ฉีกก็ฉีกน้อยเห็นไหมครับมีฉีกน้อยมากนะครับเห็นไหมครับมีตัดฉีกได้แต่น้อยส่วนใหญ่จะเป็นการตัดแบบ ตรงนะฮะแต่ว่าการตัดสมัยใหม่มันจะฉีกก่อนส่วนใหญ่มันจะตัดยังไม่ถึงเต็มมาครึ่งมันก็ฉีกแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นการตัดขอบแบบหยาบนะฮะ ขอบปี 2500 นะการขอบตัดนะ นี่ครับ ผมจะส่งพระให้ดูอาจารย์ไม่ได้รับดูพระนะพี่น้องที่รักครับไม่ได้รับดูพระไม่ได้รับการันตีพระไม่ต้องส่งมาครับ มาเอาความรู้ไปแบ่งปันไปต่อยอดดีกว่านะครับ ไม่ต้องส่งมานะฮะหลายท่านก็พยายามจะส่งมาส่งพระมาขายมาให้เช่ามาอะไร ไม่รับเช่าไม่ได้รับการันตีนะครับแต่ว่าแบ่งปันความรู้ชอบสไตล์อาจารย์ก็เอาไปต่อยอดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเอาง่ายๆเลยพี่น้องที่เคารพครับนี่ฮะ จะเป็นลักษณะของการตัดขอบที่เป็นขอบ ตัดโบราณก็คือตัดหยาบ ตัดหยาบแล้วก็ตัดแบบค่อนข้างจะเต็มใบก็คือมันไม่ฉีกก่อนนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะพี่น้องครับขอบตัดโบราณปี 2500 นะ นี่ครับขอบตัดโบราณนะอันนี้เราอยู่ข้อ2นะข้อแรกคือเก่านะข้อ2คือ ข้อ2ก็คือขอบนะ ขอบพระมี3ชนิดนะครับคือขอบเลื่อยขอบกระบอกแล้วก็ขอบตัดนะฮะปัจจุบันนี้เป็นขอบตัดทั้งหมดแล้วแต่ขอบตัดของหลวงปู่ทวดหัวโตปี 2501 เนี่ยจะเป็นขอบตัดหยาบนะพี่น้อง อันต่อมาข้อที่3คืออะไรครับ ข้อแรกความเก่าข้อ2ก็คือขอบข้อที่3ก็คือตั้ง อักขระเนี่ยจะต้องตั้ง90องศากับพื้น คือมีความคมเป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมส่วนนูนต่างๆต้องตั้ง90องศากับพื้นมันจะเฉียงมันจะบวมมันจะโยไม่ได้เพราะว่ามันปั๊มลงมาตรงๆนะครับก็คือตั้งนะครับนี่เราทำตามหลักการ5ข้อที่เราแบ่งปันไปเลยนะ นี่ครับเนี่ยต้องตั้ง เห็นไหมครับดอเด็กต้องตั้งเลยคมเลยเป็นสันคมเลยเห็นไหมครับ ต้องตั้งทอทหารวอแหวนต้องตั้งเลยครับ เป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมต้องตั้งต้องคมนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนนูนต่างๆนะครับต้องตั้งกับพื้น90องศาหมดเลยเห็นไหมครับ เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับโดยเฉพาะอักขระโดยเฉพาะตัวหนังสือเนี่ยเราจะดูง่ายเลย นี่ครับต้องตั้งนะครับขอบต้องตั้ง ต้องตั้งกับพื้นนะครับเห็นไหมครับส่วนที่เป็นอักขระต่างๆนี่ครับต้องตั้ง นี่ครับ ต้องตั้งนะครับพี่น้องครับต้องตั้งเห็นไหมครับ ข้อที่3นะฮะต้องตั้งนะครับ ข้อที่4ครับพื้นเหรียญจะต้องเรียบตึง พื้นเหรียญเนี่ยต้องเรียบตึง จากการปั๊มกระแทกที่เป็นส่วนพื้นนะครับต้องเรียบตึงถ้าบวมก็เลิกคุย ต้องเรียบตึงนะครับเนี่ยต้องเรียบตึง ต้องเรียบตึงต้องเรียบตึงหมดเลยจากการปั๊มกระแทกต้องเรียบตึงนะครับ จะเก่ายังไงก็ต้องเรียบตึงนะฮะต้องเรียบตึงเห็นไหมครับต้องเรียบตึงเห็นไหมครับเวลาเราจะดูเรียบตึงเราก็ตะแคงนิดนึงก็ได้เห็นไหมครับตะแคงส่องเราจะเห็นว่ามันเรียบจริงไหมเห็นไหมครับมันเรียบตึงจริงไหมตึงจากการปั๊มกระแทก นะครับให้พี่น้องนึกภาพปั๊มปังปังลงมามันจะต้องเรียบตึงครับถ้าบวมก็เลิกคุย ถ้าบวมเลิกคุยเห็นไหมครับมันมีลักษณะเป็นหลุมเป็นเม็ดผดเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ที่เก็บไว้1ปีมันขึ้นสนิมเพราะนั้นเอามาปั๊มมันก็จะเกิดลักษณะเป็นหลุมเป็นเม็ดได้ นี่ครับ เนื้อในเป็นเนื้อทองแดง นะฮะกระไหลจะเป็นเหลือบเงินเหลือบทองนะครับเห็นไหมครับ ต้องเรียบตึงนะครับต้องเรียบตึงเห็นไหมครับข้อ3ต้องเรียบตึง ต้องเรียบตึง ต้องเรียบตึงเห็นไหมครับ เรียบตึงมากเลย ข้อที่5นะครับจึงจะเป็นตำหนิพิมพ์ทรงตำหนิพิมพ์ทรงนะครับอาจารย์นันมาแบ่งปันพี่น้องเรามาดูกันครับ1ครับเรามาดู เอาง่ายๆเลยนะครับสไตล์ของอาจารย์นันก็คือทรงหูเหรียญ ทรงหูเหรียญนี่เป็นอะไรที่ปลอมแปลงยากที่สุดพี่น้องครับคำว่าทรงก็คือแวบแยกมาตรงนี้ แวบแยกมาตรงนี้แวบเป็นรูปโดนัทอย่างนี้เห็นไหมครับรูปโดนัทเนี่ยครับรูปโดนัทนะครับแล้วก็เจาะเต็มรู เจาะเต็มรูรูปโดนัทแล้วก็ทรงหูเหรียญเป็นอย่างนี้นี่ครับ นี่ครับดูแค่ทรงหูเหรียญก็จบแล้ว นี่ครับของปลอมมันไม่มีทางทำทรงหูเหรียญได้เหมือนนะครับไม่มีทางนะครับเพราะมันเกิดจากการปั๊มการตัดนี่ครับ นี่ฮะ เจาะเต็มรูทรงหูเหรียญเป็นทรงนี้โดนัทเป็นแบบนี้ นะฮะอ้วนแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยผอมนิดนึงโดนัทเห็นไหมครับทรงหูเหรียญนะ ข้อแรกทรงหูเหรียญนะครับทรงหูเหรียญเรามาดูครับนี่ครับทรงหูเหรียญเห็นไหม นี่ครับทรงหูเหรียญจะต้องเป็นทรงนี้ นี่ครับทรงหูเหรียญเห็นไหม นี่ครับทรงหูเหรียญ สำคัญมากนะครับทรงหูเหรียญต้องจำให้ได้นะครับต้องจำให้ได้ต้องจำให้ได้นะครับทรงหูเหรียญเป็นทรงนี้นะ ขอบสองข้างจะต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ อันต่อมาครับเหรียญ หลวงปู่ทวดหัวโตจะมีขอบปิ้นรอบเหรียญเลย ปิ้นรอบเหรียญเห็นไหมครับปิ้นรอบเหรียญเลยปิ้นปื๊ดปิ้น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  ปิ้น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 รอบเหรียญเลยนะครับ ขอบปิ้นนะครับด้านหลังปิ้นรอบเหรียญเลยมาดูครับนี่ครับปิ้น ขอบปิ้นไหมครับปิ้นนะครับ ปิ้นรอบเหรียญเลยครับ ปิ้นแบบเป็นจริงเป็นจังจริงนะครับปิ้นเลยครับขอปิ้นเลยครับรอบเหรียญเลยครับ ครูบาอาจารย์บอกว่ายิ่งปิ้นยิ่งดี ยิ่งปิ้นชัดยิ่งดีนะครับเหรียญหัวโตนะฮะเห็นไหมครับปี2501นะครับเนี่ย จะมีกระไหลก็ต้องเป็นเหลือบเงินเหลือบทองเห็นไหมครับปิ้นรอบเหรียญเลย เห็นไหมครับปิ้นรอบเหรียญเลย ปิ้นรอบเหรียญปิ้นรอบเหรียญเห็นไหมครับแค่2อย่างนี้ก็ปลอมไม่ได้แล้วครับคุณทำปิ้นยังไงรอบเหรียญนะครับไม่มีทางนะครับ อันต่อไปครับมาดูลักษณะของความคมของดวงตาจมูกใบหน้านี่ครับ ความคมเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ จมูกดวงตาความคมอันนี้ปั๊มขยื่นนะครับยิ่งดีนะครับปั๊มขยื่นยิ่งดีเลยยิ่งเป็นธรรมชาติได้ดีเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะความคมของจมูกดวงตาใบหน้าเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตเลยเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้ก็เช่นกันครับข้างหน้าก็เช่นกันครับดูนี่ครับ เหมือนมีชีวิตเลย แล้วมีขีดตรง ใต้จมูกเห็นไหมครับเป็นลักษณะคล้ายๆหนวดขีดขีดนั่นแหละสำคัญมากเลยครับเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ดูได้แล้วครับแค่นี้ก็ดูได้แล้วส่วนอื่นๆเราจะมีตำหนิพิมพ์ทรงอย่างอื่น ก็ดีครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตำหนิพิมพ์ทรงนั้น มันก็คือ1ในข้อ5 20คะแนน นะ5ข้อข้อ1ความเก่านะพี่น้องครับข้อ2ขอบ ข้อ3ตั้ง ข้อ4พื้นเรียบตึงข้อ5ตำหนิพิมพ์ทรง เราให้ข้อละ20คะแนนถ้าผ่านทั้งหมดก็ถือว่าโอเคจบนะ นี่คือมาแบ่งปันความรู้การดูเหรียญหัวโตพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับเดี๋ยวไปติดตาม ในช่อง TikTok อีกทีหนึ่งนะครับ